วันนี้ป้าจะยำกุนเชียงนี่กุนเชียงป้ากุนเชียงทอดน้ำนะ ไปดูคลิปเก่าๆที่ป้าเคยทอดให้ดูนะ มีกุนเชียง แล้วก็มีหอมใหญ่หอมแดงนิดหน่อย ใบขึ้นช่ายหรือใบตงโอ แล้วก็ แต่งสีด้วยมะเขือเทศนิดหน่อยแล้วก็มะนาวนี่ไม่ใส่หมดนะแต่ผ่าเตรียมไว้เฉย เครื่องปรุงป้าก็มีน้ำปลา พริก ซอสฝาเขียว ผงปรุงรส น้ำตาล ปี๊บ หรือน้ำตาลมะพร้าว เมนูง่ายๆเนาะ แต่วุ้นเชียงต้องทอดน้ำนะเขาจะได้นิ่มหน่อยไม่แข็งเรา เดี๋ยวป้าจะทำน้ำยำด้วยนะ ก็จะใส่ลงไปเลย ป้ากระมังใหญ่เพราะว่า จะบี้ง่ายหน่อยจะไม่หก น้ำปลานะ ไม่ต้องเต็มช้อนดีเพราะว่าเดี๋ยวค่อยชิมก่อนเพราะว่าเราใส่ ซอสฝาเขียวเขาก็เค็มอยู่นะ แล้วเราก็ไม่ต้อง อย่าเพิ่งใส่เยอะค่อยๆทยอยใส่ ผงปรุงนะจ๊ะ บี้จะบี้กุนเชียงเขาจะมีรสหวานแล้วป้าก็เลยจะใส่น้ำตาลนิดเดียวนะ มันช้อนชาพูนๆหน่อย แล้วเราชิมก่อนไงถ้ามันไม่ได้อะไรเราค่อยปรุงเพิ่มนะ อยู่ไกลกล้องได้ยินไหมเอ่ยเพราะว่าใกล้ไม่ได้กล้องป้าก็จะสั่น อยู่ไกลหน่อย ขอบี้ผงปรุงให้เขาละเอียดนะน้ำไอเนี่ย ยังไม่ละลาย ก็จะใส่หอมก่อนเนาะ ให้หอมไม่เข้ากับเครื่องก่อนเนาะ ดูหอมป้าหั่นใส่โตมาก กลัวไม่เห็นจ้ะ อ้าวลืมมะนาวอ่ะโทษทีลืมมะนาวไปแล้ว ลืม เดี๋ยวมายำอะไรไม่ใส่มะนาวยังไม่ได้ชิมน้ำเลย ลืม เดี๋ยวนี้ขี้ลืม นี่หนึ่งช้อนแล้วนะ ซีกหนึ่งก็ช้อนหนึ่ง ใส่ไปซีกแล้วเนาะช้อนลงไปแล้วนะ สองซีกจ้ะ2 ช้อน ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเติมทีหลัง ขอชิมก่อน ชิมก่อนเนาะ ไม่ได้เดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่ม น้ำยำป้าน้อยตักไปติด เติมน้ำตาลหน่อยจ้ะ แล้วก็มะนาว มะนาวอยู่ที่ลูกหนึ่งนะ บีบสดๆเลย ชิมใหม่จ้ะ ชิมไม่ได้ที่ก่อน เดี๋ยวค่อยเคล้ากุนเชียง ใส่พริกจ้ะ เห็นเปล่า ก็จะใส่เครื่องเราไปก่อนเนาะ กุนเชียงมันจะใส่ที่หลัง ใครชอบเปรี้ยวก็เติมมาได้นะมะนาว บางคนเขายำเรียกยำแบบโบราณนะ ยำแบบสมัยใหม่เขาจะใส่น้ำกระเทียมเนาะ แต่ป้ายำแบบโบราณยำเนาะ ยำแบบปู่ย่าตายายยำให้เรากินเนาะ เดี๋ยวแต่งหน้าหน่อย เอาว่าจะเติมน้ำมะนาวอีกสักนิดนึงป้าชอบเปรี้ยว เอาเสี้ยวเล็กๆหน่อย ครึ่งเสี้ยวพอ ไม่ต้องบีบหมดหรอก แหลมเชียงจ้ะ แหลมเชียง เชียงนี่มากน้อยก็แล้วแต่เราเลยเนาะชอบมากก็ใส่มากนะ แต่ป้ากินไม่เยอะไง กินนิดๆหน่อยๆไม่เยอะ นี่มันเป็นได้ทั้งกับแกล้มทั้งกับข้าวเลยเนาะ กินเล่นก็ได้นะ พริกนะไม่จำกัดนะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะหน่อย แล้วแต่เราเลย มากน้อยแล้วแต่คนกิน ป้าก็ทำให้เป็นแนวทางเนาะ ชิมใหม่ อร่อยป้าแล้ว เสร็จแล้วจ้ะป้าจะตักแล้วนะ ตักเสิร์ฟแล้วจ้า จัดจานแล้วจ้า นี่ทำกับข้าวง่ายๆนะ เพราะว่าเหนื่อย ทำขนมเยอะเหนื่อย ลูกค้าสั่งขนมเยอะเลยเหนื่อย ใครอยากกินขนมป้าทักมาได้เด้อ มีเบอร์อยู่ในน้ำพริกอะที่ป้าเคยลงน้ำพริกไว้อะมีเบอร์ป้าอยู่นะ ทักให้ป้าได้นะ นี่จ้ะ แต่งหน้าจ้ะ แต่งนิดหน่อยพอ เดี๋ยวจะไม่เห็น เอาตรงนี้เนาะ เดี๋ยวจะไม่เห็นกุนเชียง นี่จ้า เสร็จแล้วจ้า ยำกุนเชียงป้า ยำแบบโบราณนะ ยำง่ายๆ ยำง่ายๆ แล้วก็กินง่ายๆเนาะ ประหยัดต้นทุนได้ไม่เท่าไหร่เลยจานเนี้ย สำหรับคนลูกเยอะๆนะ ถ้าชอบหรือถูกใจก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ช่วยเปิดการมองเห็นให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบใจนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า